สวัสดีจ้ายายเอ็มพาเลาะจ้าพี่น้อง ข้าวปลาบ่ายโมงแล้วจ้าบ่ายครึ่งแล้วจ้าพี่น้อง อยู่ให้ยางจ้า พาหลานมาเก็บได้บางยางก็เลยสิเขาหาเห็ดเพื่อได้อ้อเนาะจ้าพี่น้อง มาลุ้นกับยายว่าสิได้แกงบ่เนาะแกงกินให้กับน้องกับนุงจ้าสิได้กินบ่เนาะจ้ามื้อนี้ แต่ว่ากระเพาะข้าวดินละดอกหนึงแล้วจ้าพี่น้อง นี่จ้า ถ้าลุงกับยายเบิ่งว่าสิได้แกงบ่เนาะจ้าพี่น้อง ข้าวดินจ้า แน่จ้ะพี่น้องแต่ละต้นใหญ่บ่จ้ะพี่น้อง ข้างแหลก็มีแนวกินเนาะจ้ะพอดอกเดียวก็ได้ ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า ตัวนี้เถาจ้ะบ่เอาจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เถาเนาะจ้ะนี่ เบาจ้ะตัวได้เถาเบาจ้ะพี่น้อง มันจะหาแต่ดอกนมเพิ่นจ้ะ แต่ดอกนม ดอกนมจ้ะพี่น้อง ดินดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ หนึ่งจ้ะพี่น้อง หนึ่งจ้ะ นี่จ้ะนี่ ดอกหนึ่งจ้ะเห็นบ่จ้ะนี่ มันเถาถิ่มจ้ะนี่ ดอกนี้เถาถิ่มดอกได้เถาเบาเนาะจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ หนึ่งจ้ะ จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ หาไปกินช่วงบ่ายนี่แหละจ้ะพี่น้อง ไปแกงกินช่วงบ่ายเนาะจ้ะ ดอกนางงามจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ ได้อยู่จ้ะพี่น้อง ตั้งแหล่ก็บอกคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะนี่ บ่ละดอกคือเก่าจ้ะ เบิ่งหาขาขางให้จ้ะพี่น้อง จ้ะ เพิ่นบานเต็มที่จ้ะแต่ว่ากินได้จ้ะ หนึ่งจ้ะ กินได้อยู่จ้ะพี่น้อง โอ้เพิ่นเฒ่าเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง เพิ่นเฒ่าเบิดจ้ะบ่ได้มาหาจ้ะนี่เพิ่นพุ่นจ้ะ ได้ก็สิหาเหลือกเอาดอกนมเพิ่นเนาะจ้ะ นั่นจ้ะ ยายก็บ่ได้เข้ามาหาคือว่าละจ้ะเพิ่นเฒ่าแล้ว ดอกหนึ่งจ้ะ หาแต่ดอกดีเพิ่นจ้ะพี่น้อง จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ เป็นนางแหล่จ้ะ กบานเต็มที่แล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะไว้เมื่อหารถ ขังให้แล้วจ้ะพี่น้อง เขาไปให้หาให้ ลูกหลานเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งหาจ้ะพี่น้อง สองขนาดได้จ้ะพี่น้องจังเห็นเพิ่น ผลงานจ้ะพี่น้องปองปายจ้าจ้าเยี่ยมพอเราจ้ะหาพ่อได้แกงเนาะจ้ะอยู่ข้างให้ข้างสวนจ้ะพี่น้อง บ่ได้หาโดนจะหาแป๊บเดียวจ้ะเพราะว่าเอาหลานไปให้เนาะ เขามาหาแป๊บเดียวแล้วก็สิเขาเขาไปงูไปหาหลานจ้ะพี่น้องพ่อได้แกงอยู่จ้ะนี่ แกงหนึ่งเด้อจ้ะเป็นเห็ดหลังแหล่จ้ะ เห็ดหลังแหล่อย่างเดียวจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าจ้ะเยี่ยมพาเราจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามจ้าเป็นคลิปบ่ยาวปานใดเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า